ทดสอบเบิ้งทหารไทยนี่สิไปสมัครกันนี่ โอ้ยปีไปบึ้ม
ส่งน้ำกันคือเก่า เออ
ไปไป
เจอกันเจอกัน
เอาเอาเลยตีพาสปอร์ตซะหน่อย
เจอกันเด้อจับ
เออ
อิหยัง
มวยปีไปบึ้ม
หันหัว
อ้าวกูเหยียบตะปู
มวยปีไปบึ้มนี่เหรอมวยปีไปบึ้ม
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ลิซ่าจะไปด้วยเหรอ ไม่
โอเคป่ะ ฮะ สวัสดีครับทุกคนเนาะวันนี้มาเปิดคลิป คลิปเฮาในเสือตัวเก่าอยู่ทุกคนเนาะมาเปิดคลิป
โอ้หล่อเว้ย หล่อมาหล่อว่ะ
มาเยี่ยมมายามเพื่อน
สวัสดีครับ
โอ้
สบายดีคือหล่อแท้เว้ย
เออรอเลยแล้ว
ปาโต
สบายดีทุกคน คุณจะไปสมัครเป็นทหารเขมรบ่
บ่กูอยากใต้แถวแนวหนากูบ่กล้าดอก
กำลังมา
ได้ยินเสียงระเบิด เอฟ สิบหก กูก็สิแลนเลยนะกูหัน
เออ เออฝากกันไหม
โอ้ยจะได้ไปเที่ยวไสมื้อนี้
โอ้ ไปปากซองผ้าเมียไปตัดตัดป้านตากเงียงเด้
เมียมึงคูดับเลยหาเป็นยังหะ
เมา
หากแตกหรือบ่
เมาเมารถบ่นั่น
โอ้เมียมึงนี่ส่วนลายเขาเมาเบี้ยเมาเอียงผุด
เมารถก็เมา เมากาแฟนี่
เมียมึงเมารถเนาะสวัสดีครับสบายดีเด้อสอง Aun bannok เนาะจากได้มื้อนี้
เมียกูไปขึ้นในมันโอ้ย
กูซื้อป้ากับยาสูบ ให้มึงไปเห็ดกิน
ซื้อมายังป่านี่
เอาเมื่อไปมึงก็เห็ดกิน อย่าว่ามึงอย่าเห็ดแบบ
มากับไม่หอดของตอน
กูซื้อปลาเครื่อง
มาถึงเนี่ยอะไรวะโต๊ะปลาเนื้ออ่อนนั่น
ป้าเป็นป้าเป็นนาง
โอ้
มึงอยากไปเห็ดซอยกินแค่ลวกแล้วก็กินแต่แบบ
โอ้
แซ่
ไอ้ทดสอบเบิ้งทหารไทยนี่สิไปสมัครกันนี่
บ่ได้ว่าคอยเห็ดอ่ะมึงเห็ดนะ
ยกออกก่อนนี่ ยกออกอึ๊บใส่หัวได้หนึ่ง อีกท่าหนึ่งเลยอีกท่าหนึ่งเลย
ไอ้คนเดียวไม่เห็ดด้วย
อ่ะ
เอาดูมาเห็ดดูคนเดียวเมน โอ้คนเดียวเมนได้ดิ
โอ้ไปหยอดแสงวะพี่เออเออพี่
มึงเห็ดมั้ง เห็ดมั้ง เห็ดแบบทหารไทยเอาทดสอบมึงก่อนเด้นายทหารมาหาเลย
เอาเอา ยกออก
เอา
นี่มาเพิ่งให้เบิ้งนี่
มันเป็นทหารเก่าเด้
เอาไว้จะได้เลย
ทหารเขมรเก่า
เออไม่ไหน
จักกันแล้วมึงเห็นจะได้มึงซ้อมกันเลย โอ้เป็นทหารบุหมอนี่
ยกออก
นี่นะเนี่ย
เออ
อะไรเนี่ยเป็นทหารไปหาแต่กะลี
สั่นหัวดิ
ท่านหัวคนไทยไปเลย
ไม่ได้เอาแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวกูจะสอนว่ากูจะเป็นบอกว่ากูเห็นในคลิปดอก
เด้เด้ นี่เข้ามาเทียบยกออก
คืออยู่
มาเอาอีกท่าหนึ่งท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่งมาเนี่ย
ถามโมยเป้ดู
ท่าที่สองท่าที่สอง
เรียกรถก่อน ไปก่อนที่ไหน ไม่ได้รถกูจูกับรถอันนั้นนะ เอาดู
ท่าที่สองท่าที่สองทหารไทยดิ
ทหารไทยมา
ทหารไทยท่าที่สองเด้อ
หาทหารลาว
เด้อ เด้อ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  เดี๋ยวรถไป
โอ้ ป้ากูไปเอาป้ากูแป๊บนึง ให้จะไปส่ง มึงบอก ไปข่าวได้เขาเสียมาซื้อนี่
มันบอก เออ
จากเขานะส่ง กูก็ซื้อยาสูบตุ๊ดซองตุ๊ดหนึ่งแต่
ป้าเพื่อนไปเถอะ
ให้นายส่งตุ๊ดหนึ่งเด้อซื้อซอง
มาท่าที่สองท่าที่สองนี่ท่าที่สองนี่นะ
ไม่ได้มาซื้อซื้ออีก
ท่าที่สองนี่ทุกคน เห็นปะ แนวนี้ โอ้ยฟรีไปบึ้มโอ้ย
เปล่าเป็นทหารเขมรหรือทหารไทย
ว่า กูเบิ่งกูยังยิงหัวเลย
กูกูมักแต่ทหารนั่นเขาเห็นอะไรนะ
ไว้สิเด้อ
จะบ้าเหรอ
สิกลับเลยป่ะวะ
กลับเลยนะ สบายดีบ่าวอยู่
สบายดีเด้อ แล้วก็ตื่น
ห้องกระเตือนเลยนี่
ยาสูบนั้น
สวัสดีเพื่อน
ยาสูบนี่เอาเมื่อได้หลายอยู่บ่สิซื้อ
ก็ได้สองกระตอดกัน
และไหนทองคำ
ได้ตุ๊สองตัวคนละตัว
เพิ่งซื้อแล้วก็บ่ได้อีกเก่าเลย
ซื้ออีกมันก็ซื้อยี่ห้ออีกยี่ห้อนึง
มันก็ซื้อตอกเพิง มันก็ซื้อตอกเพิง
มันมีมันได้แต่เป็นยอน
บ่ได้ไอ้คนละตัวอย่างเดียวที่เขาได้กระดัง
กลัวได้นะกลัวใส่ถุงเขาไม่ได้กวดหรอกนะ
ซื้อยาสูบไฟฟ้า
โอ้ค่าตัวเขารีบบ่ได้ซื้อให้บอกเพิงรอบก่อนเขาคนกระเป๋าแล้วก็เข้าไปเลยเสียทีมไปซื้อ
ยายา
มันมันซื้อมันซื้อสี่ตัวเขาเอาไปสองเสียทีมไปซื้อ ที่ร้ายเงินนะ
ได้ได้คนละตุ๊ดเลยเนาะได้คนละตุ๊ดหรือเปล่า
แต่กูละตัวกูไปสองก็เมียสองตัวเฉยพอละโอ้ยะ
ยาก็ยาซะ
เออรอบหน้าเดี๋ยวพ่อนี่เลยโอ้ บ่ได้พ่อกันบาทเดียวหรอก
แล้วไงฮะ
เอามาเหยียบยามคำเชียร์คนนะครับแต่ว่าพอกันแต่เมื่อคืนนี่แหละแต่ว่า เมื่อคืนบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายที่สอง
ใช่แล้วมันพากันไปใส่
พาเมียไปตาดฟางตาดเนี่ยบ่เปา
โอ้พี่วันมาไปเนาะ
อยากพาเมียกูไป บ่เปาอยากพาเมียกูไปแบบบ่เคยไป
เบลแล้ว
บ่เปาก็เลยพาจวดไปเลย แต่บ่ได้ตั้งโต๊ะนะปุ๊บปั๊บเลย
บิ๊กเลย
ตอนแรกว่าสิเมื่อกินกินเฟอร์เลยว่าสิเมื่อ
ว่านเขาบ่ได้เฮ็ดหยังได้หมู่เพื่อนนี่นะหมู่บ้านนี่เขา
เออ
บิ๊กเลยใช่
อยู่เฮือนนอน
มีไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันก็ไปนอนนะมันแต่บ่ได้ไปเอานอนรถไปแปลงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมัน เปาก็เลยอาสาไปปุ๊บปั๊บเลยนะกินเฟอร์แล้วตอนแรกว่ากินเฟอร์เลยกูสิเมื่อดานจองมิกเลย เปาอยากพาเมียกูไปตาดฟางตาดเนี่ยมันก็
อ้าวมาทันทีเด้
เลยมันเคยไป
ท่านได้ไปยึดเถื่อ
เออมันเคยไปเด้ แมน
มานี่เขาตั้งใจว่าสิไปลินแน่นี่
เออ
มาฮอดกับวัด ไปบ่มาบัดนี้แต่เมื่อ
ว่ามันจะไปกินข้างๆมาขึ้นก็บ่ได้กิน
นางสโลเจเลอยู่เฮือน
ก็เลยว่าบ่ได้ของฝากอีหยังให้เราทุกคนเนาะอยากอีซื้ออีหยัง
เออ มันสิไป
ที่แรกที่แรกไว้
สิไปอีกกี่ดอก
ที่แรกไว้ซื้อ บุหรี่ฝากนาส่งกับฝากพ่อ
เออ
มันแต่ว่า
เด้ไปปากซอยเด้ยาบ้าเด้
แต่ว่าอาก้อยซื้อเลยสองสองตุ๊ดก็เลยว่ามัน
เออบาทนะ
มันเอาคามลายบ่ได้ได้สำนักเลยยาซะ
นี่ขาดไปแค่สองตุ๊ด
ฟังบางบางเทื่อน่าจะได้ไปส่งไอไมโกเมื่อไอไมโกกลับแล้วซื้อไปอีก
เออเพื่อเพื่อเพื่อวันที่สิบสามมันดิ
ทำไมครับซีไม่ถ่ายคลิปทำไมจับกล้องบอกอันได้
เออ
กู
เปิดประเด็น
มึงนี่แหละ
บอกวิกเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูใส่ซื้อคลิปเด้อกูใส่ซื้อคลิปเลย
เออ
เพิงแล้วเอาของมาฝากเอาขึ้นรถ
ใช่
กำลังสอนการทหารกันอยู่ทหารเก่ากับทหารนั้นเดิม
เออ
เอาของขึ้นรถ
อีหยังนี่คือหลายเด้อ
อันนี้ฮะเอาให้นะส่งอันนี้ฮะ
สื่อหลายแท้ โอ้
และก็มึงอันนี้สูบโลดมึง
โอ้สื่อสื่ออีแดง
ของพอกู
ฮะ
เขาสูบอีเคี้ยวเด้อ
แล้วทรงอีเขียว
พยาแล้วเราสูบอยู่ดอก
แสดง แล้วปกติเราสูบยาพารากับสูบพี่น้อง
ปลายังไง บุญโยไม่ใช่แหละ
ปลายังนี่
โอ้เออกันโลกไหนเนาะ
ปลายังนี่ อะไรนะ
ปลาเครื่อง สี่ไหม
อ๋อโอเค ขอบคุณหลายๆเด้
ตู้ประมาณสองโล
อ
ขอบคุณบ่าว
ป่าย สองโลป่าย
บ่าวเพิงเนาะเอากับซีก็ว่าจะว่า
แมน
อันนั้นลงเลยเหรอ
สิฝากแต่ว่าเฮาเอาเมื่อบ่ได้เนาะเฮาเมื่อได้
ฮะ
เอาบอสลงเลย
อย่างละตุ๊ด
โอเค
เด้
เมื่อไรก็บ่ได้เด้
เจ้ากับเมียกับคนละตุ๊ด
ขอบคุณขอบคุณเพิงกับก้อยเด้อทุกคนเด้อ
อ่าไปส่งให้แม่โก้ยังซื้อไปจ้า
ขอบคุณของฝากให้ทหารไทยเนาะให้กำลังใจทหารไทยบ่
อันนี้พวกกับเมียไปเห็ดจุ่มเด้อโอ้ขอบคุณเด้อทหารไทยเด้อ
เออ
คอยก็โตมากก็ยังเป็นทหารคือกันแหละคอยก็ได้
เออ
คอยก็เกิดเป็นศาสตร์สายเนาะ
ลองบอก ลองบอกความรู้สึกเบิ่ง
เออ
ไทยกับเขมรรวมกันดิคนลาวซื้อจากไหนเอา
เอาออกด้วย เอาไว้
มาข้างเด้อทุกคน เอาว่าอันยกคืน
กูรู้สึก
ฟังจากปากคน
มันยังที่เป็นยัง
ลาวเบิ่ง
ให้เป็นคนเปิดก่อนวะ
เอาความคิดเบิ่งเออมึงเบิ่งข่าวมันพาเดี๋ยวมาไปเปิดก่อนเนาะเอาบอกตาม
อ๋อเปลี่ยนน้ำมันรถกู
ความความรู้สึกเนาะ
เออ
บอกตามความรู้สึกเบิ่งเอา
จูไปเบิ่งคลิปขึ้นจ้ะ
กู
เออ
อยู่ข้างที่ผู้แรกเห็นว่าเขาเหยียบกับระเบิดสะซ่ายอยู่
ไปใช้กระทะแต่คำถามเขา
แม่นบอก
เออกับเมนแล้วเนาะเขาเขายิงก่อนเนาะ
ไปใส่ละน่ะ
แม่นแล้ว
จ้าไปใส่
คนหูจะได้เห็นเขายิงกันอยู่บ่ได้กูเบิ่งข่าวตาย
เนี่ยถ้าถ้าเขาว่าเขาเบิ่งคลิปนี่ว่ามึงเข้าขาคนไทย
คนเฮานี่ก็โง่เนาะไปขากันเนาะเกิดมาแล้วเพื่อจะได้เกิดเบิ่งเงินน้ำมันรถมันสิเบิด
อืม เออว่าสละ
เอ้าอันนี้เมื่อเฮ็ดจุ่มเด้อ
เออยกให้พ่อมาเด้ขอบคุณเด้อ
สื่อหลายแท้เดี๋ยวยังไงเลย
สาธุเด้อไปฮอดด่านนี่ขอให้ด่านเขาปิดเหมือนเขาให้ข้ามบ่ได้
เออตายบัดนี้
เย้
ไปกลับมาใหม่
บอก
เปล่าเปล่าวะ
คือวางสีเนาะไปเฮา
มึงเก็บทาน้ำมันกู
ทานิตาก่อนเด้อทุกคนขอบคุณเด้
ไปขอบคุณ บอยเด้อเนาะ
อ
นี่คือโหล่จังหวะ
นี
มาอีกนะมาแบบเที่ยวแบบปนาดูแบบ
่
เออ
เออ
อาทิตย์หนึ่งซะไป
ถึกเลขก่อน
เออ
ช่วยมันเมื่อนั่นกูว่าเมื่อย
มันสิไปใช้เบิ่งมันนะกวด
ไปล้างมือ
บอกข่อยสิไปก่อนเด้อ
เออ ไปสนอยไปไปก่อน
เดี๋ยวข่อยมีบ้านเรียบร้อยเลย
มา เอาถือ
มา
มา ไป
ไป
ลำล่า
โอเค
ไปไปยืนอยู่ที่
ไป บ๊ายบาย
ไม่ยังเลยเดิน
กันหัวนำเด้อ
ยืนนี่มึง
เอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสาม
เด้อ
เริ่ม
เนี่ยเขาว่ายังไงก่อน
เอาลำลาทหารไทยลำลาทหารไทย
เอาไปได้สัก
ไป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 ก่อนไปไปเมื่อซะ
เอาไปได้หรอ
เมื่อซะเมื่อซะ
เกือบแต่ชอบเจ๊
ไปไปหน่อย
ไปแล้วไปส่งกัน
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ไปอยู่ป่ะ
ไม่ได้ไปเลยจ้ะ
รถก็ รถก็คือว่าใหญ่กูไม่ได้ไปเด้อรถตอนนี้เต็มเลยเด้อ
เออเออบ่ไปยังบ่ไปยังบ่ไปยัง เออบ่ยังบ่ยัง
โอเค
เอ้ยพ่อกัน บ๊ายบาย
โอเคหักคือเก่าเมียเขากระจาง
มึงจะไปเครียดให้เด็กเอ็นอีกเด้อไปไทยเด้อ
เมื่อซะ
หัวมันกันแหละ
เมื่อเมื่อเมื่อ
เอาทุกคนพ่อแม่เผิงอากอยกับบาวคำศรีห้องเพิ่นนี่แหละที่พักนี่แหละที่เขาเคยมานะ น้ำมันเบาเปาเบิดหาลิตรเลยจอดโดนไหล
เอากระเป๋านี่ลงนะ
โอเคโอเค
เจอกันอุบล ตาต้านแล้วเออ
ล็อกประตูอย่าลืมล็อกประตูรถได้ขึ้นนะ
ไปจะพอกัน
ขึ้นรถอย่าลืมล็อกประตูรถได้ป่ะ
เพิ่นอยากอยู่ข้างหน้า
โอ้เด้อเด้อเด้อมันล็อก
เออ
โอ้สโอ้สะดวยไปส่งพร้อมเนาะ
เองไง
แมนผมไปส่งซะ
สรุปไปส่งน้ำกันคือเก่า
เออ
ไปไป
เจอกันเจอกัน
เอาเอาละตีบัสปอร์ตซะหน่อย
เจอกันเด้อจับ
เออ
อิหยัง
มวยปีไปบึ้ม
หันหัว
อ้าวก็อย่าตะปู
มวยปีไปบึ้มนี่เหรอมวยปีไปบึ้มมวย
ไปเจอกันเจอกัน
ทหารเขมร บอกกับซีเป็นทหารเขมรเด้อทุกคน
ตื่นฝากหอเพิ่น อายุเรามีหมูอยู่กันหลายคนเนาะ
ให้เบ้าปอไปส่งอยู่ละ
ไปปี
อ่าทุกคน
ส่งอยู่ด่าน
ไปปึ้ม
รบกวนเด้อ
ทุกคนเนาะ ว่าทุกคนเดี๋ยวไปพอกันอยู่ด่านนั่นแหละแต่อะไรก็ขอบคุณเบ้าปอเนาะสิไปส่ง
เอฟซีก็ได้ไปส่งเออ
ประกอบพวกกูจักเถื่อเลย
ลูกมานั่งกับแม่มา
ตอนแรก
เออ
ตอนแรกอะ
เพิ่นลงไปเพื่อหยังบ้าหมือ
ถ้าเบ้าปอบ่ว่างก็สิให้เบ้าเผิงไปส่งหน่อยเนาะ
แน่
อ๋อนี่หมดทางไปเนาะ
มีแต่คนหักแพงเฮาหลายดีแล้วคนเฮิรนมิตรภาพไทยลาวนะ
โอเคน้องดูวิวอยู่น้องดูวิว
มาลาวนี่ก็บ่อด บ่อดตาย
อืมน้องดูวิว
เพราะว่าเรามีคนหักแพงกันอยู่แล้วเด้
อืมน้องดูวิว
ใส่ชีวิตง่ายนะสมมุติเฮามาสิ ถ้าใครอยากมาก็สอบถามเลยทุกคนเนาะคนฟังไทยนั่นแหละอยากมาเที่ยวลาวด้วยว่า
จะเบิ่งเนี่ย
พออืม
อยู่บนนี้
รถ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะฝากหมู่ดูแลจังซี่เนาะ
รถเราเพิ่งเฮ้ย
ยิบเขายิบ
เพิ่น
ส่วนบ่าวเผิงป้าด
มือ
จริงๆเพิ่นรวยนะเพิ่นหักไปจอดใกล้ๆเห็นบ่
เพิ่นออกเท็กซัสเพิ่นเด้อบ่าวเผิงนี่
ใกล้ ออกเล็กซัสเลยเปาสามอีก
ไอ้อันเฮ็ด
คักเนาะ
ถ้าจอดใกล้
อันนั้นกินปลาจะวัดเมื่อ
ปอดครับ
เพราะมันเป็นปลาครึ่งตรงเฮ็ดแบบหมอหอด
ต้มต้มต้มใส่ผักขะแยงมา
เออตรงเฮ็ดแยกพัดอยู่นะอยู่ว่าเฮ็ดหมอหอด
ขอบคุณ
บ๊ายบาย
โอ้ ว่าไงทหาร เอ้ยฝากสอบเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวกูสิมาลาดเอา ฝากสอบเด้อกูสิ เวลาสิเอาไปซอยไทย ฝากสอบดีๆเด้อมวยปีไปเบิ่มนั่นสอบไปหลายๆ
เดี๋ยวเราอีก
โอเค
ไปซะเป้าไปซะ
มันจะมาได้เมื่อเที่ยววัน
ๆไปปีไปเป้า
เอาทุกคน ลาก่อนสปปลาว เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
ผมเพิ่น
ยามใดกำลังพลทหารไทยขาดแคลนจังสิมาเอาเปาไปซอย
โอ้ยเอากูไปซอยงั้นขับรถให้บ่
เออขับรถถังซอยก็ได้ยังดี เขาบ่ถิ่ม เอฟ สิบหก ใส่ดอกเพราะว่าเขาบ่มี
โอ้
ขับรถทหารไทยซิวๆเลยนะ
กูสิใส่เกียร์จังได๋ว่าเกียร์มันสิบ่หนักบ่
<laughs> สเก็ตรถถัง
พวกนั้นเขาเมื่อล่ะบ่บิ๊กน่ะก็เดี๋ยวว่าเขามาอันนี้
เออ ไอ้
น่ะ
จะได้ไงเช้าเมื่อเราบ่เจดอนพักกันเมื่อเราอยู่ทางวัดผู้
แม่
งามเลย
เพิ่นบ่ได้ไปสำนะเพิ่น
เอาบ่
เปลี่ยนน้ำมันของน้ำมันเครื่องกำลังเมื่อ
โอ้นึกว่าไปวัดผู้ อ่าทุกคนบรรยากาศยังบ่แรกเด้อนี่ บ๊ายบายเมืองสปปลาวฝั่งโน้นเนาะ มุ่งหน้าฝั่งไทยฝั่งคน ฝั่งไทยฝั่งนู้น ข้างหน้าเขาเป็นวัดภูเนาะแต่ว่าวัดพระได้หลายนั่นแหละ
เป็นผู้สลาว
วัดภูสันเราเนาะ
อะไรน้ำก้อนหรือว่าน้ำแข็งใช่ไหมใช่ใช่ค่ะได้ดีแหละ แล้วเขามั่นใจว่ามันจะ
บ่ครับ
ใช่
อันนี้เอาใส่ถุงเครื่องใหญ่บอก นี่บอก แมนใส่ถุงเครื่องใหญ่ทั้งลุมมันจังอันนี้กว่า
บ่ถือได้บาทหนึง
ไว้หน่อยที่
กล้าถือคนได้บาทหนึง
ที่ก็ฝ่าย
แบตก็สิเบิดแต่ตุ๊ดเอ้ย
แบตสิบาทแต่แบตคอยก็ได้
หกเปอร์เซ็นต์เองหกเปอร์เซ็นต์
แต่ของของเพื่อนนั่นแหละ
เปอร์เซ็นต์
แต่ป่าดาว
หกเปอร์เซ็นต์
มาเดี๋ยว
ตอนนี้ยายตุ๊ดก็สิเมื่อแล้วนะทุกคน
วันพุธใครจะไป
ยายตุ๊ดจะกลับมาแล้ว
ใครจะไป
หนูจ้า
จะกลับแล้ว
ใช่ยายตุ๊ดก็จะกลับแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาส่งยายตุ๊ดอยู่ที่
ใช่อยู่ด่านช่องบางเต่าช่องเมคคา
ด่านนะคะ ใช่ตอนนี้ยายตุ๊ด
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ลิต้าจะไปด้วยเหรอ
ไม่
ซะน้อยไปคนเดียวกับพ่อ
เนาะ เจ้าค่ะ เจ้าขาดงานเด้อเจ้าหลัง
เออ
เออ
ไปอ้วน
โดนเติมมาดิ
เดินทางปลอดภัยพี่หวาน
ไป
เติมแล้วประเดี๋ยว
คุณมากๆซะน้อยขอบคุณสลิงเปาเปา
เจอกันครับ
เออโอเค
ครับ
รถจะเอาลูกไปฝากอยู่
เออไม่ยากไม่ยาก
ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่อยู่
ได้อยู่บ่บ๊ายบายบ๊ายบาย
เปาเปาไป แล้วพอกันสองสามมื้อ
เดี๋ยวไปเจอกันอีก
ไอ้ค่าน้ำมันอยู่ข้างแก้วกาแฟเด้อ ข้างแก้วกาแฟประตูนั่น
เอาไอ้ใบมา
อยู่ข้างข้างแก้วกาแฟประตูนั่น
เดี๋ยวเอาใบมาให้เขาก่อน
ไปทุกคนออกเดินทาง
พอกันอยู่รถเด้อทุกคนเด้อ
เอาพาสปอร์ตเขาออกมานำเนี่ย ไป ทุกคนกลับบ้าน กลับบ้านเรา จำบัตรคำกลับบ้านเราเนาะทุกคนเนาะกลับประเทศไทยนั่นแหละ จะได้มวนปะมวนเนาะ ทั้งมวนทั้งไง
มาทุกคน มาหอดมองเอารถแล้วแจ็คพอตสวานเปิดไฟรถไหว
ขามาขามาทุกคน ขามาอีกฝั่งหนึ่งเลยฝั่งไทยแหละ
ฟังไทยแล้วเด้อสวัสดีค่ะ ลืมแจ็คพอตลืมไต่รถไว้
เปิดไฟ
เปิดไฟห้องโดยสารไว้แบตเบิร์ดบาทนี่อืมอายแล้วสิใครเรามีสายจำ สายอ่าจำแบบเนาะทุกคน เพราะว่าสามมือเด้ เสาร์เสาร์เย็น
ครบรอบพอดี
เสาร์เย็น อืม มาจันทร์เย็น
แต่เย็นพอดี
อาทิตย์จันทร์สองวันสองคืน ขอบคุณอ้ายแล้วเด้อหม่องฝากรถ
ฝากรถทุกคนเนาะ
ตัวนี้เฮาก็มาฝากสองเทื่อแล้วทุกคนก็
ไอ้สิมา
บ่ยาก
เพิ่นสิอยู่หมองไอ้เฮ็ด บริพาทนั่นแหละหมองไอ้เฮ็ดบัตรผ่านแดนชั่วคราวนั่นแหละ
ข้างหลัง
มันสิมีโต๊ะนั่งข้างหน้าเนาะถามบ่ายแล้วก็ได้สิมาจอดหมองนี้หมองจอดรถมันก็
มันดี กันลมกันฝน
แม่
กันทุกอย่าง
อันนี้อายเราบริการทุกความประทับใจดีทุกคนคือแฟนเพิ่นก็จำไว้พอ
อุกอังเอาแบดเบิร์ด
อันนี้เราไปหับไปส่งพร้อมแล้วทุกคนเนาะอันนี้ไปรับจากหน้าด่าน เอาทุกคนเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านเนาะบัดนี้จำแบตก่อน เปิดทุกคนเนาะตอนนี้ตัดภาพมาอยู่บ้านแล้วทุกคนเนาะ เดินทางมาแล้วแวะแวะเซเว่นน้อยนึง
บ่ฮู้สิกินหยังทุกคน มันมันคิดบ่ออก
กินยังไง อาหารกินอาหารเซเว่น
ก็เลย พากันเข้าเซเว่นซะจบกินง่ายๆ
กะเพราไก่นี่แหละทุกคนเนาะเซเว่นกินง่ายๆกินจักสิกินหยังนะแบบ กินพอมัน แล้วเลี้ยวท้องแล้วเวียกนะทุกคนเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่า
ตะวันหักแตกไปรอบหนึ่ง
เป็นไงคือฮะ
โอ้โห มัน ขึ้นอิหยังก่อ
คือหยัง
อะไรอะไรนะที่เราไปหนาวๆอ่ะ
ไอ ตัดตัด ตัดฟางตัดเนี่ยงวะ
มันหูอื้อ หูอื้อแบบอื้อตอนไปบ่ปานใดขากลับนี่นะเป็นหูอื้อๆแล้วมันก็มันก็อยากฮาก
อืม เออ
อืมมันก็ ลงรถได้ฮอเผิงอากอยฮากรอบทุกคนฮากและส่วงแต่หูยังบ่เซาอื้อ
เออ
ด้วยความที่นะคะหวานเป็นคนน้ำในหูเยอะ
อืม
เวลาขึ้นเครื่องสิเจ็บกว่าหมู่สิทรมานแฮงบาด อันนี้บ่ได้สูงปานใดขึ้นเขาโอ้ยสิเป็นลม
ปากซองคณะบ่ได้ไปภาคเหนือ
ปากซองเออตายๆๆฮากแตกพอส่วงขึ้นบาดลงรถ มาบ้านว่าหั้นนี่ก็เป็นรอยๆอยู่แต่ว่าเซาหูอื้อแล้วทุกคนอืม ไปตอนนั้นอู้อื้ออื้อแล้วมันความดันเนาะ
แต่ว่ากับเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตชาวบ้านเนาะที่ไปเที่ยว
อู้แต่รอบนี้ม่วนแรง
ปากซอง คุ้มเนาะ
ขอบคุณพี่ไมโกพี่ปุ้ยเด้อบิ๊กใหญ่ดอลลี่เนาะทุกคนเลยนั่นล่ะบ่าวเปาเสาหลิงพาไปเที่ยว
กับอืม
เนาะดูแลเป็นอย่างดีเลยบ่คันบ่มีซุมเพิ่นก็บ่ได้ไปเที่ยวนะอีหลีคือบ่ได้มีโอกาสไปแท้ล่ะจั่งซี้นะทุกคน
ตอน ตอนแรกพา ตั้งใจตอนแรกว่าบ่าวเปานั่น
สิมาส่ง
สิมาส่งอยู่ด่านช่องเม็กเอาไปมาเพิ่นฮู้ว่าเมียผมบ่ทันเคยไป ตาดฟางตาดเงี่ยงมันนี่ กำลังกินกูจับกินเฟอแล้วก็
จับจูดเลย
จับจุดเลยก็บ่ก็เลยว่าบ่ต้องไปดอกเออถ้าหน้าเพิ่นว่าเบาเปาว่า
อืม มาบ่ฮู้ว่ามันไกลมันไกลนะน้องว่าบ่ไกลบ่ไกลว่าซั่นอืมก็บ่ไกลปานใดอืม
เออ เพราะว่าถ้าแยกย้ายกับบิ๊กใหญ่ว่าสิกลับเลยนั่นแหละเพราะบิ๊กใหญ่ก็สิเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ
อืมแปลงรถแล้ว
กับพี่ไมโกไปแปลงรถนั่นแหละ ก็เลยว่าสิกลับว่าเปา ก็พาไป ปากซองเลยบัดนี้ไปกับสาวน้อยกับ
อืมขอบคุณเด้ อ
นิตา
ไปทุกคนหอดบานหอดซองขอบคุณหลายๆค่ะมากินข้าวนำกัน
นี่แหละ ยังไงก็ขอบคุณเพิ่งอากอยเนาะก็มีของฝากปลานั่นแหละ ค
อืมื
อทุกคนเห็นในต้นคลิปมาแหละ หมูปลาหยังเขาจังสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง จังสิต้มจังสิแกงกินนั่นแหละ
อืมมื้ออื่นมื้ออื่น
กับยาสูบฝาก ทีมงานฝากนาส้มกับไปฝากพ่อเฒ่าผมนั่นแหละแต่พ่อผมแท้ๆบ่ได้สูบหรอกเนาะ ก็เลยเป็นน้ำใจเล็กๆหน่อยเลยทุกคนเนาะจังสิ หาของฝากหมู่ขึ้นได้มันหมู่ฝากเพิ่นคือฝากหลายจนเกรงใจเว้ย วันนี้ก็ดีหลายบักเพิ่งอากอยนี่สุดยอดเนาะทุกคนเนาะดีเบิดทุกคนนะคำซีกับ ว่าสิซื้อของฝากกัน
มันบ่มี
มันถือมาบ่ได้เนาะทุกคนเนาะแบบสมมุติ
อืม บ่เราอยากได้อันนั้นให้เราอยู่
อิหยัง
หนังแต่หนังบ่มีสาวน้อยเราหาแล้ว
เออหาซื้อแล้วบ่ได้ก็เลยว่าเออสิพ้อกันอยู่มื้อหน้าดอก
อืม
ก็เลยบอกคำซีนั่นแหละ
บ่เป็นหยัง
เฮาบ่ได้คบกันมื้อเดียวคือว่าเนาะทุกคนเนาะ
บ๊ายบายฮอดบ้านแล้วเด้อ
ไปทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบจบคลิปฮอดบ้านแหละ เหลือแต่เก็บเครื่องเก็บกระเป๋าเนาะลูกเต้าก็คิดฮอดเด้อพุ่น
อืมกอดกันแล้ว หอมแล้ว
กอด กอดกันแล้วหอมกันแล้วเรียบร้อย ไปทุกคน
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปขอบคุณที่ให้กำลังใจเฮาสองคนนั่นแหละ ขอบคุณที่ไม่โกที่ support พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เออ ไปเที่ยวมาแล้วจักเก็บได้ติ นี่คือเบื้องหลังทุกคนกินอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะไล่ถ้วยนะนี่
หิวแฮง
เสื้อผ้าเครื่องเฮานี่แหละ เมียเขาก็ดีไปดีตัวจักเก็บจักเมียนมานี่เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอสิหอมแก้มบาทหนึงเด้อ โอเคบ่
บ่
ฮะ
บ่โอเค